ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวอยู่นะ
เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ครับได้เวลา safety ครับ ไป
โอ้
ว้าว
โอ้ได้หนักขนาดเดียว
ของจริงครับ สวัสดีเช้าวันใหม่กับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบบ้านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านน้าใจน้าพิมพ์ บ้านน้องกวางมาทักทายน้าใจหน่อยน้าใจสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
น้าใจทำอย่างครับเนี่ย
น้าใจจะทำแชมพูเจ้า
ทำแชมพู
เจ้า
โอ้แล้วตอนนี้ต้มอย่างครับเนี่ย
ต้ม บักคูมะกรูด
ต้มมะกรูดโอ้โหภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
เจ้า เจ้านี่ใส่ขิง
นี่ อ๋อใส่ขิงเข้าไปด้วย
เจ้า
อ๋อ นี่ครับน้าใจก็มีสูตรในการทำแชมพูใช้เองนะครับ
เจ้า
มีขายด้วยนะ
นี่ขายสวย
โอ้โห
มีขายด้วยช่วงนี้ปักปูนนะ
มะกรูดแล้วก็ใส่ขิงนะครับนะ
แล้วก็ดอกอัญชันเจ้าอัญชันแห้ง
แล้วดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี่ใส่ไปยังครับ
ยังค่ะ
ยังนะตอนนี้ต้มให้เดือดก่อนแบบนี้เลย หอมมากเลยคุณเอี้ยง
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เตรียมพร้อมไปเอา
เอาอะไรเอ่ย
ผึ้ง
โอ้ตาม
เป็นฤดูกาลของผึ้งแล้ว
สัญญาเนาะกับน้าพิมพ์ว่าจะพาเราไปเอาผึ้ง
เจ้า แม่น
เป็นโกนนะเขาเรียกว่าโกนนะครับ
เลี้ยงอยู่ในสวนลำไยนะ
ครับ
ผึ้งแท้ 100% ดอกลำไย
ผึ้งแท้แล้วก็ เกสรดอกลำไย
แล้วก็ดอกในป่าตัวเพราะว่าผึ้งเนี่ยมันจะอยู่สวนลำไยนะพิมพ์จะอยู่ใกล้ป่า ก็อาจจะได้สารจากดอกในป่าด้วย
ครับ น้าใจเอาดอกอัญชันมาแล้วนี่
ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้หลายขวดหรือเปล่า
อัญชันตากแห้งนะครับนะ
อ้อ
ดอกอัญชันอบแห้ง
เอาแห้งอ๋อ
ทำ
ครับ
ใส่ทำให้ผมดำเจ้า
แชมพู มีที่กินเลย
โอ้โห
จะได้หายงอก
แชมพูนะครับน้าใจใส่เข้าไปแล้วครับนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นี่ทำแชมพูใช้เองนะครับไม่แน่ใจว่าน้าใจทำขายด้วยหรือเปล่านะ ใครที่สนใจก็อ๋อทำขายด้วยเหรอครับ
ทำขายตัวเจ้า เจ้า
โอ้ไงใครสนใจ
ขอลองสักขวดนะจอง1 ขวดนะ
เข้าไปติดตามทางเพจน้องกวางได้นะครับพอดีวันนี้น้องกวางติดงานเนาะ ตอนนี้ใส่ ดอกอัญชันเข้าไปครับอันนี้ต้มนานนะครับน้าใจครับเมื่อเนาะ
นาน เมินอยู่เจ้าต้มจนน้ำมะกรูดมันออก
ครับ
จน
ต้มให้น้ำมะกรูดออกนะครับนะใช้เวลานานพอสมควร แชมพูแบบ ผลิตเองด้วยนะ เพจน้าใจก็มีนะครับซึ่งน้องกวางเป็นผู้ดูแลนะครับใครสนใจสามารถไปทักแชท ไปชมสินค้าได้นะครับที่เพจ ผลิตภัณฑ์บ้านเฮานะครับ
เจ้า
เป็นสินค้าสมุนไพรต่างๆครับ แนวสุขภาพนะครับใครรักสุขภาพแนวนี้ตอบโจทย์ครับ ให้น้าใจมาทำแชมพูก่อนครับ โอ้ความสุขอยู่รอบบ้านจริงครับรอบนี้ <laughs> ไปไหนไม่ได้ก็อยู่บ้านเราเนี่ยแหละครับยุคโควิดเนาะ <laughs> เป็นไงพร้อมไหม
ที่กับอบกล้วย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเนาะ
แมน
เดี๋ยวรอนะพิมพ์มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
ก่อนเยอะนิดหน่อย
ครับ
เดี๋ยวไปดูกล้วยอบนะใจ
อ๋อป้า
เอาพลังงานแสงอาทิตย์อันแสงอาทิตย์มีปูนและนี่ถ่าน
เอาอบทาน
อบทานอ่ะไปดูสินค้าอีกชนิดหนึ่งอีกสินค้าหนึ่งนั่นก็คือ กล้วยอบแสงอาทิตย์
อันนี้กล้วยอบถ่าน
อ๋อกล้วยอบถ่านเลยนะ
แสงอาทิตย์จะมีข้างนอกบ้าน
อ๋อตอนนี้มี2แบบเหรอครับ
เป็นแบบ
อ๋อโอ้โหเป็นตู้อบแบบนี้เลยพี่ใจ
อบถ่าน
อันนี้อบถ่านเหรอครับ
เจ้า
อันนี้คือกำลังอบอยู่
อบเมื่อเช้านี่เจ้า
อบตอนเช้านี่อ๋อนี่ไงมีถ่านอยู่ข้างล่าง้นี่ครับโอ้ร้อนๆเลยครับ
โอ
แล้วก็มีกลิ่นกล้วยมาเลยหอมมากเลยอะ
ยังไม่ได้กินนะ
ครับ
<laughs> กำลังอบมันก่อนน่ะ
ได้กลิ่นมากเลยอะ
ข้างบนเป็นจ้านบน
หอมครับน้าใจอันนี้ข้างบนนี่อบแล้วเนาะ
ใช้เวลาเมินก่อนน่ะ
ทานนี่ใช้เวลา2 วัน
โอ้เดี๋ยวสองวันได้กิน
โอ้ 2วันเลยนะกว่าจะได้กินนะครับ โอ้สินค้าแบบ ทำเองเลยนะครับน้าใจจะมีสูตรแบบของชาวบ้านเลย ครับอันนี้คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์นะน้าใจเนาะ
เจ้า
คืออยู่ในเพจเลย
เจ้า
ครับใครสนใจสามารถสั่งได้นะครับนะ น้าใจก็ผลิตกับน้องกวางน้าใจเป็นคนผลิตน้องกวางเป็นคน ตอบแชทเนาะครับส่งสินค้า
เจ้า พอดีกล้วยสุกมันเยอะเลยเอามาทำเอามาอบแปรรูป
หลายชนิด ครับ อ๋อแปรรูปนี่กล้วยมากล้วยมีเยอะเลยอันนี้กล้วยลูกไหนมาครับน้าใจครับ
กล้วยอย่างนี้เจ้า กล้วยลูกสวนมาเจ้า
กล้วยเอามาจากสวน
สวนเจ้า
ครับ ครับ นี่น้าใจก็มาแปรรูปเป็นกล้วยอบถ่านกับกล้วยอบแสงอาทิตย์นะครับนะ
แสงอาทิตย์จะมีข้างนอก
มี 2แบบ ครับแสงอาทิตย์อยู่ข้างนอกเนาะอ่ะตอนนี้ปิดก่อนปิดผนึกก่อนนะครับ โอ้โห วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับน้าใจก็ครอบคลุมทุกอย่างเลย <laughs> ครับ ปิดก่อนครับ ขอบคุณน้าใจมากๆครับ ครับระหว่างทางไปสวนน้าใจน้าพิมพ์ก็มาเจอน้องวัวข้างทางนะครับชาวบ้านเลี้ยงไว้นะครับ นี่คลาสสิกมากเลย ครับบ้านเราก็มีอะไรให้น่าค้นหานะครับกับยุคโควิดยุคนี้นะครับที่ต้องอยู่กับบ้านไปก่อนนะครับ สูงสุดสู่สามัญ back to basic นะครับ ก็เอาใจช่วยทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จะพยายามถ่ายทอดวิถีชีวิตบ้านเราให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ครับตอนนี้น้าพิมพ์ก็มารอเราแล้วนะครับมาทักทายน้าพิมพ์หน่อย โอ้เสียงผึ้งหึงเลยนี่โก๋นผึ้งนะครับ ครั้งก่อนที่น้องกวางพามาดูนะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับมาดูผลงานนะทักทายน้าพิมพ์สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับคุณเมียครับสวัสดีครับ
บ โอ้น้าพิมพ์
<laughs>
ได้เวลาเอาโก๋นผึ้งแล้วเนาะ
เอาละอย่าเพิ่งละอย่าเพิ่งละ
อันนี้มันอยู่ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
อ๋ออันนี้มาประมาณน่าจะ4 เดือนแล้วเนาะ
4 เดือนแล้วโอ้โห
ต้นมกรามันก็
ครับ
ตอนนี้เมษาเอ้ย4 เดือนไปแล้วกัน
4 เดือนกว่าแล้วอ๋อประมาณ4 เดือนกว่าถึงจะเปิดเอาโกนได้เนาะ
อ่า
น้ำ
เนี่ยนะเดี๋ยวมาดูนี่
ครับว่าไงครับน้าพิมพ์
อ่ะดอกอันนี้มันปอบานปอบานพอมีเม็ดแล้วนะลำไยนี่นะ
อ๋อดอกลำไยมีเม็ดแล้วครับ
มีเม็ดแล้ว
แต่ผึ้งก็เอาเกสรจากดอก
เอาไป
เอาไปทำรังเนาะครับ
ครับนี่ละในสวนมันกว้างนะลำไยนะกว้างเลย
ครับ เนี่ยน้าพิมพ์ก็เป็นเอาน้ำผึ้งจากธรรมชาติไปขายนะครับนะ รสชาติหวานนะแล้วก็ในเพจน้องกวางก็จะเริ่มมีแล้วนะครับนะ
มีแน่นอน
ครับโอ้โห
เริ่มส่งละ
เริ่มส่งแล้วแต่ว่าตอนนี้ภารกิจหลักของเรานั่นก็คือต้องมากู้เอาโก๋นผึ้งกันก่อนนะครับ
ร่างไหนน่ะเอาร่างไหน
เอาหลังนี้ก่อนเนาะ
อันนี้ก่อนวันนี้จะเอากี่โกนครับ
ว้าว
วันนี้เดี๋ยวขอพอกวดนี้ก่อนเนาะ
ได้เลยได้เลย
ที่จริงแล้วมันมีเป็นซาวกับกวดมันนะ
ฮะ20 กว่า
20 กว่ามันมีหลายที่มีหลายจุด
โอ้โห ครับครับ
มีหลายจุดด้วยกัน
ได้เลยช่วงนี้ผมก็จะติดสอยห้อยตามน้าพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับนะ
ครับ
ใช่ละ
ครับโอ้โห
ครับครับได้ครับ แต่งตัวกัน
มาลุ้น
แต่งตัวก่อนพี่เบียร์มี
แต่งตัวกัน
อุปกรณ์ของผมนะครับนั่นก็คือปุ๊บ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 โอ้โห เนี่ย ก็มา อ่ะ คุมกันก่อนนะป้องกันอันตรายจากผึ้งภารกิจ วิภารกิจเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
<laughs> ป้องกันก่อน
ต้อง ค่ะ แต่ผึ้งจะบ่ค่อยดุเหมือนตอเนาะน่ะเนาะ
อ๋อเพิ่งนี่มันจะแบบพอสวกพอดุเพราะมันเคยละ
แม่น มันเกยคนน่ะ
โอ้ เห็นไหมเนี่ยไม่เห็น
ชุดพี่ เห็นกายเบียร์เอาดึงตั้งหลังออกกะ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวมันจะฮ้อน
ลองสาธิตไปได้
<laughs> อ่ะได้
เดี๋ยวมันอากาศจะฮ้อนมา
ครับ
เอออย่างนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวเอาผ้ามาปันตรงคอ
ครับ อ่ะมาติดตามรับชมครับเบียร์ที่ป้องกันละครับ
ปิด ปิดเหรอ
ไม่ใช่ขี่มอไซค์นะ ปุ๊บ
ยังโดนกลางได้อยู่นะคะนี่
อ้าว
เดี๋ยวเอาผ้ามาพันค่ะ
แกะชุดของก่อน
ตอนนี้นะพิมพ์ก็มา save ร่างกายด้วยการคลุม มีอุปกรณ์ safety นะพิมพ์เนาะครับ
ตอนนี้จะย้ายขวดออกไปก่อน
ได้เลยครับ
ไอเบียร์ใส่กาอุปกรณ์ได้เบียร์
โอ้ได้
เบียร์ลืม
อ่ะเดี๋ยวให้นะพิมพ์จัดการแป๊บนึง
เดี๋ยวตอนนี้มันยังหมดเป็นยังก็
เอากะ
อ๋อได้อ่ะ ตอนนี้นะพิมพ์ก็มาแกะโกนก่อนครับ
แต่กาแบบเป็นแต่กา เสียวอยู่นะ
เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยครับ โอ้โห ส่วนใหญ่ผึ้งอยู่ข้างในนะพิมพ์เนาะ ครับ นี่วิถีชาวบ้านนะครับก็มาใกล้ชิด ถ่ายทอดให้ได้รับชมนะครับ น้ำผึ้งแท้ๆเลยนะครับ เกสรลำไยเลยนะดอกลำไยที่น้องกวางเคยบอกนะเอาบินออกมาแล้วตัวนึง <laughs> เสียว
ใส่เข้ากัน
ครับเดี๋ยวป้องกันก่อนนะครับ ครับอันนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้รมควันผึ้งนะครับ ใช้ กาบมะพร้าวเนาะ
แค่ลมควันมาได้
ครับ รมควันเพื่อให้ตัวผึ้งออกจากรังนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะพิมก็เอา
ใบตอง
ใบตองกล้วยมาแล้วครับ
มารอง
แล้วพี่เอาใบตองกล้วยมาทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ไม่ลองไอ้ยังลองไอ้ยังวางอย่างก็ได้
อ๋อครับ
เอามาที่ผม
ได้เลยครับไปที่ร่มก่อนนะครับ
นี่ก็ได้
โอ้โห กว่าจะได้กินนี่ปีละครั้งนะพิมพ์เนาะ ครับน้ำผึ้งนะ หรือว่าทุกๆ4 เดือน5 เดือนครับ
อ๋อปีไหนมีรอบหนึ่ง
ปีไหนมี1รอบ
ปีไหนมีรอบหนึ่ง
ครับ พิมพ์จัดการก่อนนะครับตื่นเต้นนะครับก็ต้อง safety ให้ดีๆนะครับนะ โอ้ผักหวานนะครับของในใจเนี่ย ของในใจนะพิมพ์นะครับ อ่ะ ลุ้นกันทีครับ อ่ะคนยังเตรียมจุดแล้ว
นี่เราไม่ใช่เผานะคะเขาเอาแค่ควันของกากมะพร้าว
ครับ รมควันนะครับ
จูดแล้วเด้ออันนี้ไฟ จูดเพิ่ม
เลย
เอาจุดทั้งปลายมัน
เดี๋ยวก่อนมาใจเอาเตรียมไข่อ่ะ
ต้องไป
เทียบก่อน
หันเฮ้ย เสียวก็เสียวนะ
<laughs> จุดก่อน โอ้โห ไปแล้ว ได้แล้วครับ
อ๋อแค่ควันไปที่ลมควันกะ
ได้เลยโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ครับ
จะลองหนึ่งโกนก่อนนะ
safety ก่อนครับ
อันนี้เอาใส่เป็นถุงมือ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ซื้อถุงมือมา
ได้เลย
เอาถุงนี่เป็นแค่ถุงมือ
ครับ
ต้อง safety นะ
safety มากตอนนี้
ค่ะ
ภารกิจเสี่ยงอันตรายครับ
ถ้ามีถุงมือก็จบเลยเนาะ
ครับ
นี่จะใช้ modify เอา
ใส่เส้น
ครับ
ใส่
สองเส้นแล้วครับ
เส้นละ
สองแล้วครับ
ใส่เส้น
ใส่แล้ว
ใส่อีกอ่ะ
เอานี่ จากอันนี้ไป
สองเส้นละ
สองเส้นแล้วครับ
จากอันนี้
น้าพีเป็นคนแบบจกเอาหางผึ้งออกมาต้อง safe กว่าเราพี่เบียร์
ครับ ใช่
เราแผนกถ่ายทำอันนี้ก็ควันพร้อมแล้ว
นี่เนาะ
อันนี้ดึงมาอีก
<laughs>
เดี๋ยวนะ อันนี้
อุ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ดึงมาเดี๋ยวนี้
นี่เนาะ
นะเอาซ้อนให้
ได้ก่อนได้หรออ๋อ
โอเค
อ๋อ
อือหือ
อ้าว
เอาแล้วอ่ะไม่ทิพย์
เตรียมพร้อม
โอ้ยโอ้ยเ
เอาเลยครับมา เฮ้ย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 ยังอย่า
โอ้ยไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเล่นอย่าเล่น
เดี๋ยวมันลุกเอ๊ะตามดินมา
เออ
อย่าให้มันลุก
ตามดินเอ๊ะตามดินเหมือนมันเหมือนได้ลมเดี๋ยวมันจะไปเว้ย
เออ
ถ้ากะมันได้ลมให้เว้ย
โอ้ตอนนี้ได้เหงื่อแล้วครับ เหงื่อซึมแล้ว
ไอพี่ อยู่หลายเทละเด้อ
ครับทีมจัดการแล้วครับ มาแล้วออกมาแล้วครับ ได้เวลา safety ครับ โอ้เริ่มบินว่อนแล้วครับ เอาลงมาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหหนักใช่ไหม
โอ้นะพี่ไหวครับ เอาวางก่อนนะครับ ครับ
พอทุก
โอ้โห
4 เดือนดูผลงาน
ครับไม่รู้ว่าจะผลงานจะเป็นไงบ้างนะ
โอ้โหหลายกิโลอ่ะเบีย
หลายกิโลแล้วครับนะพิมพ์
หลายกิโลหลายกิโล
ครับ
อ่ะหิ้ว
อ่ะ
โอ้หิ้วหิ้วมาหิ้วหิ้วหิ้วกัน
เดี๋ยวหิ้วก่อนนะครับเอาคุณเอง ฝากด้วย
หนักมันหนัก
หนึ่งสองอดต้นนะครับนะพิมพ์
อ่ะเอาค้อนมาด้วยค้อนนะ
ลุย มันแบบต่อยเนาะแน่เสียวเฮ้ย
เอามาต่อยตัวไหนครับ
กำลังตอมนะ ตัวเอาเริ่มปิวแล้ว แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งออกมาต่อยผ้าพี่นะ
ครับ
อ๋อเฟียให้อุปกรณ์
ครับโอ้โหยังโดนตอมแล้ว
ไปค่ะ เดี๋ยวได้ค่ะนี้ค่ะเพียกำค่ะกำค่ะกำค่ะ
<laughs> อ่ะนะพิมพ์ครับ
มาควันมาเอาควันมาเลย
โอ้โห อ่ะควันมาเลย ไป
พี่อันนั้นพี่มันกลัว
นะครับ ภารกิจเสี่ยงอันตราย
เอามาถ่ายข้างหลังนี่
นะครับ
เดี๋ยวมาถ่ายข้างนี้อ้าวเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดจะได้เห็นแล้ว
เอาเปิดเลยครับ โอ้โห
โอ้
มาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหโอ้โห
เอาละเราจะตัดแล้ว
ครับ
ว้าว อ่อนนี่ก็
โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
นักพิมพ์ประกอบแค่ตอนที่มัน งามๆที่กำมอไอ้น่ะ
ฮะ
มา คำเดียวน่ะ
อ๋อ
โอ้โหไปละ
โอ้ภารกิจ
โอ้ยไปที่ระวังหน่อย
ระวังนะระวังนะ
ที่หมวกกันน็อกอ่ะ เข้าไปเลย
ฮะ
ไม่ที่บโดนหรอก
ครับเสียวครับ โอ้เป็นแผ่นๆไปนี้เลยครับ
โอ้สวยสวยสวย
สวยนะครับนะพิมพ์
สวยสวยสวย
ฮะ
<laughs>
โอ้นะพิมพ์โชว์นะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
ฟังน้ำพุให้ไอ้
ฮะ
ฟังน้ำพุให้ไอ้เบีย
ยังมาอยู่จะไก่
จะได้หันตอนที่มา ที่มันตอมเนี่ย พี่โชว์หน่อยโชว์เบียร์หน่อย โอ้ ผึ้งกำลังตอม beerทริปแล้วค่ะนะน้าพิมพ์ว่าครั้งนี้บะสวก หรือเปล่าก็กินไล่เฮาไปตั้งปูนนะ beerทริปเสียวอยู่ข้างหลัง แสดงว่าได้ที่แล้วเนาะนะเนาะ บาโท ถ่ายมุมนี้ก็ได้ กำลังตอมอยู่แล้วค่ะ น้าพิมพ์ว่าครั้งนี้บะสวก หรือเปล่าที่ไล่เฮาไปตั้งปูนนะ
โอ้เสียวครับ
เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
โอ้ได้หนักขนาดเดียว
ครับ
แสดงว่าได้ที่แล้วเนาะนะเนาะ บาโท
เสี่ยงอันตรายมากเลยครับ ก็อยู่แบบใกล้ชิดนะดู ครับ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะ โอ้ยเสียวเว้ย
โอ้น่าขนาด
เยอะนะนะพิมพ์เนาะ
ครับเยอะเยอะ
มี5 ขวดป่ะพี่เพีย
น่าจะได้ประมาณ 4-5 ขวดนะครับโกนหนึ่ง
เราจอง1 ขวดนะ
ครับเดี๋ยวเราจะอุดหนุนนะพิมพ์ด้วยนะครับ โอ้สวยๆเลย เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาใน
เออเปิดแหละ
ออกไปยัง
ออกไปละ ภารกิจเสี่ยงตาย <laughs> มีทิพหนีไปแล้วโดนผึ้งเข้าในหมวกกันน็อกไปละ ดูมุมไกลก็ได้พี่แฮะ แต่ตกไปมาหาแพะผึ้งมันติด นี่ ดูมุมนี้บ้าง นักขนาดวะนะพิมพ์ว่ะลังนี่ รถโทษฮะ มีผึ้งอ่อนแต่นอนนั่นเนาะ ใช้มือถือเอาเนาะ อยู่ใกล้อยู่ได้ มาหมดแต่กันแน่ปัดโท นักแต่นักว่า อันนี้ช่ำๆเลย ช่ำๆช่ำๆ โอ้โห ยังมาหมดนะ
ครับเมื่อกี้ beerทริปเกือบพลาดท่านะครับ ผึ้งมันมุดเข้ามาในหมวกกันน็อกนะครับโอ้โหเกือบไปนะ โอ้ อันตรายนะครับต้องมากับผู้เชี่ยวชาญนะเราก็ถ่ายทำแบบห่างๆแล้วกันเนาะเมื่อกี้แบบใกล้ชิดเลยครับ โอ้โห อ่ะเขาอยู่ห่างๆแล้วกันตอนนี้ครับโอ้เกือบไม่รอดครับ เมื่อกี้ beerทริปเกือบพลาดท่านะครับ ผึ้งมันมุดเข้ามาในหมวกกันน็อกนะครับโอ้โหไปนะ
ว้าว โอ้
โอ้
ว้าว ซูมให้ดูตรงนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัย หมดแล้วหมดแล้ว
เยอะขนาด
เดี๋ยวเราไปคั่นที่บ้านเนาะพี่เวียเนาะ
เดี๋ยวเราไปทำงานที่บ้านนะ
คั้นน้ำ ค่ะ
คือตอนนี้อันตรายมากครับ
ผึ้งสดๆจากโกนเลยนะ
บ้าน
นะพิมพ์ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจะไปกองปฏิบ้านนะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขอตัวลี้ภัยก่อน
ครับครับ
<laughs> เดี๋ยวนะพิมพ์จะจัดการอีกนิดนึงเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวก็กลับบ้านละ
ครับขอบคุณมากครับนะพิมพ์
ครับครับ
ครับโอ้โห ภารกิจเสี่ยงอันตรายนะครับอ่ะ เราก็เดี๋ยวไปคั้นกันต่อที่บ้านนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยผึ้งครับไปละครับ ครับหลังจาก เราไปเอาผึ้งโกนที่สวนของน้าพิมพ์ตอนนี้ก็มาที่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็จะมาคั้นกันช่วงเย็นนะครับน้าพิมพ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหหลังจากที่เราไปหาเอาโก๋นผึ้งนะ
ครับ
ตอนนี้น้าพิมพ์ก็จะทำการคั้นเอาน้ำผึ้งมาใส่ขวดนะครับนะ
เอามาละ ครับ
ครับวิธีการคั้นคือทำยังไงครับน้าพิมพ์ครับ
ตอนที่ได้มาตอนนี้มากองนี่หนึ่งรอบแล้วนะ
ครับหนึ่งรอบแล้ว
มากองตะกร้านี่หนึ่งรอบละกองหนึ่งรอบ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมากองรอบสุดท้ายคือผ้าขาวนี่
ครับ อ๋อใช้ผ้าขาวกรองนะ
ผ้าขาว
แต่ว่าต
ตอนนี้แม่มันก็มานัก้แล้ว
องระวังตัวผึ้งเลยนะเพราะตอนนี้เสียวมาก <laughs> ครับใช่ใช่
แม่มันมา
นี่น้าพิมพ์ก็เชี่ยวชาญนะครับต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในการทำนะครับพอดีเราก็ ดูเป็นความรู้นะครับนะครับ น้าพิมพ์กรองรอบแรกไปแล้วเนาะ
ครับกองรอบแรกเราเนี่ยอะไรนี่เป็นรอบที่สองรอบสุดท้ายละ
ครับ รอบที่สองนะครับโอ้โหน้ำผึ้งสดๆน้ำผึ้งลำไยนะครับนะก็ใครสนใจสามารถสั่งได้น้องกวางเป็นแอดมินอยู่ที่เพจ ผลิตภัณฑ์บ้านเฮานะครับผมก็จะเด้งเพจให้เรื่อยๆนะเผื่อเพื่อนสนใจน้ำผึ้งแท้ธรรมชาติ 100% นะครับ ดูการวิธีกรองของน้ำพิมพ์นะครับ
ครับ ผ้าขาว
ใช้ผ้าขาวสะอาดแบบนี้เลยครับ โอ้โห ก็เป็นภารกิจเสี่ยงอันตรายนะครับเพราะว่าผึ้งเยอะมาก <laughs> เมื่อเช้าผมโดนตัวหนึ่งแต่ไม่จี้นะมันมุดเข้ามาในหมวกกันน็อกได้ครับตัวหนึ่งโอ้โหหลอนเลยครับ เห็นล็อตที่แล้วนะพิมพ์บอกว่าขายแบบไม่หวาดไม่ไหวนะ
ครับ
หมดเลย
คนสั่งแบบหมดเลยครับ มีทั้งน้ำผึ้งลำไยและน้ำผึ้งกาแฟเนาะ
ครับกาแฟก็มีขายหมด
เกลี้ยงเลย ล็อตครั้งที่แล้วนะครับนะ
ขายดีเอาละ
ครับขายดีมากอะไรครับ
จะกรองแล้วนะ
นี่ไงพุ่นน้ำพิมพ์แบบ
ครับ โอ้
กองรอบแรกไปแล้ว
กรองรอบแรกไปแล้วต่อไปรอบที่สองแต่ว่าต้องระวังตัวผึ้งครับโอ้โห โอ้เสียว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 โอ้โหผึ้งเยอะมากแล้ว
ของแท้ 1,000,000%ว่าไงเนาะ
ครับนี่ มาแล้วกรองแบบนี้
ครับ รับรองรับรองรับรอง
ไม่มีผสมนะ
ครับ ของจริงครับ
ครับ
เราจองแล้ว1 ขวด
ครับ สนนราคาที่กี่บาทครับนายพิมพ์ครับต่อขวดครับ
อ๋อขายราคาต่ำบ้านเฮานี่ก็พอแพงแพง
ไม่แพงนะครับนะ
ครับแพงแพง
ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษแล้วกันนะ
<laughs> ราคาพิเศษก็แล้วกัน
ได้เลยได้เลยครับก็ไปทักที่เพจน้องกวางได้นะ
ครับ
แอดมินกวางสุดสวยจะตอบห้องใส่ราคานะที่เพจเลยครับโอ้มาแล้วครับ
จด ตอมนี่ไม่นุ้นเนาะ
ครับ เนี่ยกว่าจะได้ผึ้งน้ำผึ้งแท้แต่ละขวดนะไม่ง่ายนะครับต้องใช้ความชำนาญนะครับไหนจะเสี่ยงอันตรายกับตัวผึ้งที่มีเหล็กในนะครับนะ
ครับ
ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเราไปสัมผัสตอนที่น้าพิมพ์ไปเอาที่โก๋นผึ้งมาแล้วนะ นี่ยังไม่หมดนะครับนะยังมีอีกหลายโก๋นนะครับนะ
ครับยังอยู่ยังหลายคนอยู่ครับ
ครับ นี่มีหลายโก๋นอยู่ครับ
ยังอยู่ยังหลายคนนี่กำลังเป็นคนแรกอยู่
ครับ
คนแรกอยู่
โอ้โหเดี๋ยวขออุดหนุน1ขวดแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำเมนูในครั้งหน้านะครับ
อันในตะกร้าข้างหน้าจะขั้นอยู่ก่อ
เออรอให้มันไหลออกไปเลย
อ๋อลายละออกเ
อ๋อ
รอมันสักวันให้มันไหลออก
อง
โอ้โหเห็นไหมครับ
ว้า ว หลายขวดเหมือนกันเนี่ย
ขั้น ครับ
มี5 ขวดแน่นอน
ครับ รังสรรค์จาก ของแท้ 100% ครับน้ำผึ้ง 100% โดยน้าพิมพ์เลยนะครับ
มี20 กว่าลังเหรอพี่เบียร์ปะทุ
ครับ
เอาลงเองหมดเลยกันน่ะ
ครับลงเอง
ค่อยๆทยอยลง
ทำเอง คนเดียวโอ้โห ต้องยกนิ้วให้น้าพิมพ์เลยนะครับ
ใช่
ก็การคั้นก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาเทใส่ขวดแล้วก็ขออุดหนุนน้าพิมพ์1ขวดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณน้าพิมพ์มากๆครับ
ครับ
ครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะทำการกรองใส่ขวดแล้วนะครับเพราะว่าน้าพิมพ์กรองมาแล้ว2รอบแล้วนะครับ
ครับจะใส่ขวดแล้วนะครับ
ครับนี่โอ้มีผึ้งเป็นตัวเลยโอ้โห
โอ้ ห้าม
ครับ
แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่มันจะลอยขึ้นมา
อ๋อครับครับ
แม่มันลอยขึ้นมาเราก็ตักออก
ครับดูน้ำผึ้งครับ นี่ สดๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ แอดมินกวางรอเราอยู่นะกับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์บ้านเฮานะ
ครับได้ก็ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ
ครับ ครับนี่น้าพิมพ์ก็น้ำผึ้งแท้ 100% ของจริงครับ น้ำผึ้งแท้เกสรลำไยนะครับ ดู
ตักออกก่อนก็ได้แล้วนะ
กรอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาผึ้งออกก่อน
เอาแม่ออกก่อนนะ
ต้องเล็งดีๆนะ
ครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะ ครับ
<laughs>
ไปแล้วครับเทก่อนโอ้โห ขวดนี้ขวดแรกเราขอจองนะครูเองเนาะ
ใช่
ครับ
ได้เลยได้เลย
ครับนี่
หมานหมานหมานขวดแรกของปี
มันมานะท่านพิมพ์ ครับ
ขึ้นครั้งแรกของปีเนาะ
ครับ
ครับ
น้าพิมพ์เนาะลังแรกด้วยพี่เบียร์ปะโท
ครับ
ครั้งแรกเลย
สิริมงคลเลยนะขวดเนี้ย
ใช่มันมานะครับ น้ำผึ้งเกสรลำไยนะครับ
น้ำลายไหลเลย
ครับ
จอนมาตะกิมกันแล้วล่ะยัง
ช้อนมาจิ้มสักช้อน
อ่ะคนนี้ช้อนตักชิมหน่อย
ช้อน
ว้าวว้าวเดี๋ยวขอชิมหน่อยครับ
มาจอน
อ่ะคุณเองมา
จอน
โอ้ไม่ใช่นาพีทัพพีแล้วอ่ะ
อันนี้เห็นเนื้อกับไฮเลยนะเนี่ย
ครับ
อันนี้ละกัน
ครับ
เกรงใจนะพิมพ์
คุณเองขอชิมหน่อยนึงครับ
อะไร ถ้ากินสดๆนี่มันจะบาดคอนะนะ
เจ้า
อ๋อได้ครับ
เพราะว่าปกติเพิ่นจะเอาแป้งน้ำมะนาว
อ๋อ
อ๋อ
น้ำมะนาวหรือว่าน้ำ
ผสมน้ำมะนาวกิน
ส่วนน้ำมะนาว
อ่ะชิม
อือหือ อือหื
เป็นไงบ้าง
อ
หวานบาดคอไหม
ให้คุณเบียร์ชิมหน่อย อ้าวให้คุณเบียร์ชิมหน่อย
อืม
หรือว่าหวานละมุน
หวาน
ครับ
ของแท้มันจะแบบ
ครับ
กลิ่นมันถึงออกเนาะนะพิมพ์เนาะ
อ่าอ่า
ครับ
บาบาดคอเหรอ
อ่าบาดละ
อ่ะ
อืมกลมกล่อม
เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับ
กินเลยเลย
กลมกล่อมมาก
ครับ
บาบาดเลยบาบาดเฮ้ยหน้า
อ่า
หวานพอดี มันมีผสมน้ำตาลนะเจ้าเข้มข้น
ไม่มีรับรองรับรอง
อร่อย
รับรองไม่มีผสม
กินเวลา2ช้อนโต๊ะ
นุ่ม หอม ละมุน
บาบาดคอ
คือแบบ รู้เลยว่าของจริงครับน้ำผึ้งแท้
ค่ะค่ะ
100% ครับ
กลิ่นหอมเนาะขอบคุณนะพิมพ์เจ้านักเนาะ
ต้องขอขอบคุณนะพิมพ์ที่มา ทำวิธีการตั้งแต่ไปเอาที่โก๋นผึ้งนะครับเนาะแล้วก็คั้นน้ำผึ้งมาเป็นขวดๆให้เราแบบนี้เลยนะครับไม่ง่ายนะครับเราต้องใช้ความชำนาญเนาะ
เจ้า เจ้า ใช
ครับยังไงใครสนใจสามารถติดต่อทางเพจ
่ จองไว้ก่อนได้เพราะช่วงนี้ทยอย
ผลิตภัณฑ์บ้านเฮาครับ
ครับ
ทยอยขึ้นละ
ได้เลยครับ
จองไว้ก่อนได้เลยจองออเดอร์ไว้ก่อน
ครับยังไงขอบคุณนะพิมพ์มากๆนะคร
ขอบคุณเจ้า
เอาเลั
บนี่โอ้โห
ย
ขวดแรกของ
ว้าวว้าว
นะ
ปี
ขอได้ของปีนี้เลย
ครับ
beerทริปขอจองนะครับ
มานหมานหมานขอบคุณเจ้
ครับ
ครับ
า